สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาสิวรักษาฝ้า จันทร์สว่างก็มีวิธีการรักษาอยู่สองแบบ คือแบบมีอาการกับแบบไม่มีอาการ คำว่าอาการคืออะไร คนที่ฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวยิ่งสุขอธิบายขยายความให้ คำว่าอาการก็คืออาการหน้าลอกนั่นเอง แล้วก่อนที่จะเกิดอาการหน้าลอกนะ เขาก็จะมีปฏิกิริยากับกับหน้าอย่างหนึ่งคือ ก่อนที่หน้าจะลอกเนี่ย จะเกิดอาการหน้าเฮอ บวม แล้วก็เป็นผื่นแดง หลังจากนั้นหน้าของเราก็จะลอกออกไป หรือก็คือการผลัดเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รักษาแบบมีอาการนะคะ ก็จะต้องยอมรับอาการแบบนี้นะคะ หน้าก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้แหละเฮอบวมเป็นผื่นแดงนะคะ แล้วก็เกิดการผลัดเซลล์ออกไป ส่วนคนที่นะคะจะรักษาแบบไม่มีอาการก็คือนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ทาครีมรักษาสิวปกตินะ หน้าก็ไม่ลอก หน้าก็ไม่เกิดอาการผื่นแดงอะไรทั้งสิ้น แต่สิวก็หายตามปกตินะคะ หรือบางศูนย์นะคะ เขาอาจจะเรียกวิธีการแบบนี้ว่านะ รักษาแบบมีอาการคือการรักษาแบบนะคะ ไม่ไม่กลัวอาการ ก็คือเกิดอาการอะไรเขายอมรับได้ทั้งนั้นน่ะ ตรงตรงตัวเลยคือไม่กลัวอาการ จะเป็นผื่นแดง จะลอก จะบวมอะไรเขารับได้ทั้งหมด นี่คือการรักษาแบบไม่กลัวอาการนะคะ ส่วนนะคะ อีกแบบ ตรงข้ามกันนะคะ เขาจะเรียกว่ากลัวอาการ กลัวอาการคือกลัวมาก ฉันไม่อยากเกิดอาการแบบนี้นะคะ เนี่ยบางศูนย์เขาก็ใช้คำว่ากลัวอาการนะคะ คือฝั่งนี้ ทีนี้นะคะ ที่ยิ่งสุขพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าบางคนนะคะ ไปรักษาที่ศูนย์นะคะ ที่ศูนย์อาจจะถามว่ารักษาแบบไหนคะ อยากรักษาแบบไหน แบบมีอาการ แบบไม่มีอาการนะคะ แบบไม่กลัวอาการหรือกลัวอาการ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ จะได้เลือกรักษาได้ถูกต้อง นะคะ ทีนี้ในคลิปนี้ยิ่งสุขนะคะ สับสนกับคำว่ากลัวอาการไม่กลัวอาการมากเลยนะคะ เวลาอธิบาย จะขอใช้คำนี้แล้วกัน แต่ให้ให้หมายถึงว่าคือสิ่งเดียวกันนะคะ จะขอใช้ การรักษาแบบไม่มีอาการนะคะ หรือกลัวอาการ ใช้คำว่าเป็นการรักษาแบบปกติ นะคะ ฝั่งนี้ยิ่งสุขขอใช้คำว่าปกติ ส่วนการรักษาฝั่งเนี้ยคือรักษาแบบมีอาการหรือไม่กลัวอาการเนี่ยคือ ได้ทั้งหมดเนี่ยยิ่งสุขขอใช้คำว่ารักษาแบบหน้าลอกนะคะ โอเค ฝั่งนี้ขอใช้คำว่ารักษาปกติ ฝั่งนี้ขอใช้ ว่า หน้าลอกนะคะ ทีนี้ การรักษาแบบปกติเป็นยังไง การรักษาปกติก็คือการที่เรานะคะใช้ครีมนะคะที่มีฤทธิ์อ่อนทานะคะเป็นสิวเป็นฝ้า ใช้ครีมที่มีฤทธิ์อ่อนทาให้สิวหาย ฝ้าหาย สิวยุบลง สิวเก่าหาย สิวใหม่ไม่ขึ้นนะคะ รอยแผลสิวตัวฝ้าอะไรลดลงลดลงเรื่อยๆ โดยไม่มีอาการหน้าลอกนะคะ แบบนี้คือการรักษาแบบปกติ ส่วนการรักษาแบบหน้าลอกก็คือการที่เราใช้ยาที่มีความเข้มข้นสูงที่มีฤทธิ์แรงนะคะทำให้เกิดปฏิกิริยาการลอกหน้านะเพื่อที่จะลอกเอาพวกเซลล์เสื่อมสภาพนะคะ รอยแผลสิวฝ้าหนาๆออกไปแล้วนะคะ แบบนี้คือวิธีการลอกหน้า โอเคนะคะ เข้าใจแล้วนะคะว่ารักษาแบบปกติเป็นยังไง รักษาแบบหน้าลอกเป็นยังไง ทีนี้นะคะนำสองตัวนี้มาเทียบกัน นี่คือ ไฮไลท์สำคัญเลยที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าการรักษาแบบปกติกับการรักษาแบบหน้าลอกเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ หรือว่าที่เขาพูดกันนะคะ รักษาแบบไม่มีอาการกับรักษาแบบมีอาการต่างกันยังไงนะคะ ยิ่งสุขจับนะคะที่ต่างกันชัดๆเลยเนี่ยได้ต่างกันสองต่าง คือหนึ่งต่างในเรื่องของเวลากับสองผลลัพธ์นะคะ การรักษาแบบปกติกับการรักษาแบบหน้าลอกเนี่ยยิ่งสุขเคยทดสอบนะคะโดยนะคะให้คนที่เป็นสิวอักเสบ เป็นสิวอักเสบเหมือนกันนะคะ ทั้งคนที่หน้าปกติทั้งคนที่หน้าจะรักษาแบบหน้าลอกนะคะ เป็นสิวอักเสบแล้วก็วัยเดียวกันนะคะ จะได้มีฮอร์โมนเดียวกัน แล้วก็ทายาพร้อมๆกันนะ เริ่มทายาวันไหนก็คือเริ่มสตาร์ทวันนั้นเลย ปรากฏว่าคนที่รักษาแบบหน้าลอกเนี่ยคะ สิวหายหายหายในนะคะ หายในระดับที่เรียกว่าหายนะคะ ใช้เวลา สี่ เดือน สี่ เดือนนะคะ แต่คนที่รักษาแบบปกติเนี่ยใช้เวลานะคะ รักษาสิวหาย หก เดือน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาต่างกันประมาณ สองถึงสาม เดือน ทีนี้มาดูผลลัพธ์ ยิ่งสุขจะไม่เฟกจะไม่โกหกนะสมมุติว่ามีคนมาถามยิ่งสุขว่าการรักษาแบบปกติกับการรักษาแบบหน้าลอกเนี่ย สิวฝ้าหายเหมือนกันไหมยิ่งสุขตอบได้เลยว่าไม่เหมือนไม่เหมือนนะคะอาจจะมีบางคนที่บอกว่าก็สิวกับฝ้าก็หายเหมือนกันแหละแต่ยิ่งสุขจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้อยมากถ้าจะหายเหมือนกันจริงๆคนที่รักษาแบบปกติก็ต้องเป็นสิวน้อยๆเป็นฝ้าน้อยๆนะคะการรักษาถึงจะเทียบกันได้ว่าเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งสุขบอกว่าต่างกันแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขารักษาแบบหน้าลอกเนี่ยเขาใช้ตัวยาที่เข้มกว่าแล้วเขาก็ต้องนะคะ ทำให้หน้าของเขาเนี่ยเกิดอาการเห่อบวมแดงแล้วก็เกิดการผลัดเซลล์เพราะฉะนั้นนะคะผลลัพธ์เขาจึงได้มากกว่านะถ้ายิ่งสุขจะเทียบนะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นเลยคนที่รักษาแบบปกติเนี่ยใช้ครีมนะคะที่มีความอ่อนนิดนึงนะคะรักษาสิวเก่าหายไปสิวใหม่ก็ไม่เกิดแล้วก็รักษารอยแผลสิวจางลงจางลงเรื่อยๆนะคะถ้าเทียบนะคะกับการรักษาแบบผลัดเซลล์นะคะรอยแผลสิวนะคะสิวอักเสบฝ้าหนานะคะถูกผลัดเซลล์ออกไปหน้าของเขานะคะก็จะได้หน้าที่ ขาวใสไม่มีรอยแผลสิวนะคะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะยิ่งสุขให้นะคะฝั่งปกติเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ฝั่งหน้าลอกเนี่ย เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะผลลัพธ์ต่างกันแบบนี้นะคะ ยิ่งสุขจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะคะสมมุติว่านะคะเราจะไปเชียงใหม่อีกคนไปทางเครื่องบินอีกคนนึงไปรถทัวร์คนที่ไปทางเครื่องบินนะคะเขายอมจ่ายมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เขาจะต้องได้ดีกว่าอยู่แล้วนะคะไปได้เร็วกว่านะคะแล้วเขาสามารถที่จะเที่ยวที่อื่นได้หลายที่มากกว่าคนที่เลือกไปรถทัวร์นะคะก็เหมือนกันล่ะค่ะ วิธีการรักษาก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในสังคมไม่เหมือนกันบางคนต้องพบปะลูกค้านะคะต้องเจอผู้คนจำนวนมากหรือบางคนต้องใช้หน้าทำงานนะคะเป็นพิธีกรเป็นพริตตี้หรือเป็นยูทูบเบอร์อย่างพี่ยิ่งสุขเนี่ยต้องใช้หน้าทุกวันการรักษาก็เลือกใช้วิธีการรักษาแบบปกติก็ได้นะคะจะได้หน้าไม่เกิดอาการลอกไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานหรือคนที่นะคะอยากจะรักษาสิวให้หายไวๆนะหรือรักษาสิวจากที่อื่นมาแล้วแต่ว่ายังมีรอยสิวอยู่รักษาฝ้ามาแล้วนะคะฝ้าก็ยังไม่หายรอยสิวรอยแผลก็ยังเกาะแน่นอยู่อย่างนั้นก็มารักษาแบบวิธีการให้หน้าลอกได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ คนที่รักษาแบบปกติเนี่ยของจันทร์สว่าง แล้วยังรู้สึกว่าหน้าขาวใสไม่พอ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะรักษาแบบหน้าลอกได้นะคะ ยิ่งสุขให้ได้แต่คำแนะนำ แต่การที่สิวหรือฝ้าจะหายไปจากหน้าของคุณได้ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ แต่ไม่ว่านะคะจะเลือกการรักษาแบบไหน จะแบบกลัวๆกล้าๆ หน้าของคุณก็หายจากสิวฝ้าแน่นอน คลิปนี้ก็ขอให้สวยใสไร้สิวกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ยิ่งสุขต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ